สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนการใช้ ChatGPT ในการเขียนผลงานครับ เผื่อเพื่อนๆ ที่ไม่เอ่อเขียนเขียนไม่ค่อยถนัด แล้วก็ไม่เป็นเชิงวิชาการครับผมจะสอนการใช้ ChatGPT ในการ ให้เขียนบทความเป็นเชิงวิชาการนะครับ ปุ่มนี้หมายถึงปุ่มแนบไฟล์นะครับ ในส่วนนี้ปุ่มนี้หมายถึงปุ่ม Search เหมือน Google นะฮะ ทีนี้สิ่งสำคัญแรกเราต้องเขียน prompt prompt ก็คือว่าเป็นคำสั่งที่เราจะให้ ChatGPT ทำงานอย่างไรฮะ ในส่วนนี้ผมจะให้เขียนคำว่าเหตุผลความจำเป็น หรือที่มาของผลงานนะครับ อันนี้ผมเขียนไว้แล้วทีนี้เราจะปรับแต่งให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมก็ ให้เหตุผลความจำเป็น นะครับ แล้วเอาข้อมูลที่ว่าเราเคยเขียนแล้วนี่ฮะ ให้มันดียิ่งขึ้น ใส่ในพร้อมไปนะครับ งานฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยว เอ่อ ผม เป็น ผู้ควบคุมงานเขียนพร้อมนะครับ ผู้ ควบคุม งาน ให้ คุณ เขียน ข้อความนี้ ข้อ ให้คุณให้คุณ ให้คุณเขียนให้คุณเขียนให้คุณเขียนปรับ ปรับ ข้อความเป็นเชิงวิชาการ เป็น วิชาการให้หน่อย ให้ โดยละเอียด ใช้ได้ ในการร่างหนังสือก็ได้ครับหรือจะเขียนรายงานประชุมแบบให้ปรับเนื้อหาให้เราได้ละเอียดยิ่งขึ้นให้ดียิ่งขึ้นครับ หรือจะเขียนบทความต่างๆได้เขียนบทความวิชาการเขียนวันวิจัยแต่ว่าเอาผลงานของเรานี่มาปรับแต่ง ลองดูนะครับ เอ่อผมต้องไปเลือกตัวนี้ Canvas ตัวนี้หมายถึงการการเขียนนะ มันมีอาจจะมีงานเดิม ลองลองใหม่อีกทีนะ เนื้อหานี้ปรับสักหน่อยเดี๋ยวผมเลือก Canvas ก่อนนะฮะใช้ตัวนี้ฮะ นั่นสิครับ ก็ได้แล้วครับ ทีนี้เราก็พอได้เนื้อหาตัวนี้แล้วเราก็ไป เอาไปใส่ใน นี่ใหม่ฮะปรับละเอียดนี่ใหม่ คัดลอก ปรับเนื้อหาใหม่ วาง ก็มาปรับแต่งขึ้นหน่อย เดี๋ยวนะผมลองปรับข้อความ โอเคนะ พอได้นะอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลความจำเป็น ลองลองลองเพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะ เดี๋ยวเข้ามา ครับ เอาทีนี้ผมเอ่อมาเขียน สรุปสาระสำคัญและสับปัญหานะฮะ ผมก็เอานี้ใส่ไปอีก แล้วปรับแก้ใหม่ให้เช็ดให้ ChatGPT ช่วย ช่วยสร้างให้เรา ก่อนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ก็ใหม่ก็ใหม่ วางครับ วางทีนี้ก็เอาเนื้อหาอันเดิมเนี้ย เนื้อหาที่เนี้ย ข้อนี้ก่อน ทีละข้อดีกว่านะ ลอง ลองดูนะครับ เราก็ได้แล้ว ก็เอาข้อมูลที่ไปใส่แต่เนื้อหาจะสั้นอยู่ เราต้องกำหนดอีกอย่างครับ เช่นกำหนดตัวนี้ขั้นตอน ขั้นตอนนี้สั้นไป อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ปรับเนื้อหา ปรับ เนื้อหานี้ ให้หน่อย ให้ หน่อย กำลังประมวลผลอยู่ครับ นะกำลังประมวลผลนี่คือการปรับเนื้อหาแล้วเนี่ย มันเริ่มปรับแล้ว แต่ว่าเนื้อหามันไม่ละเอียด ทีนี้ผมต้องการ เนี่ยเราก็ได้ได้ข้อนะข้อข้อที่หนึ่ง นี้เราก็ก๊อปลงไป คัดลอก ปรับ อันนี้ทีนี้เรามาดูข้อสองอ่ะ คือ ChatGPT เริ่มปรับเนื้อหาให้เรา ฝั่งนี้เป็นเนื้อหาเดิมครับ ฝั่งนี้คือปรับแก้ ดูฮะ เนื้อหาไม่ละเอียด เราต้องต้องเพิ่มหน่อยครับ สั้นไป ฝั่งนี้ของเรานะครับ นี้เราจะก๊อปใหม่ให้ให้มันเขียนใหม่ โดยละเอียด โดยละเอียด การปรับแก้แล้วเอาข้อนี้ก็ได้ปรับแก้ตรงนี้เลยกดเรา copy ไปครับก็ได้จากข้อมูลเพิ่มยิ่งขึ้น ง่ายไหมฮะ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างครับ เพื่อนๆลองไปแก้และแก้เป็นเชิงวิชาการโดยใช้ ChatGPT ในการปรับแก้โครงการการเขียนการเขียนผลงานประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณมากนะครับ